เปลี่ยนมาดูคนหัวร้อนกันสักหน่อยนะคะ รถ ฟอร์จูเนอร์ คันนี้ค่อนข้างโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย เพราะว่าเขาหัวร้อนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ เขาปาดหน้ารถอีกคันแล้วปรากฏว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง ลงมากระทืบกระจกรถของคนอื่น พังยับเลยนะคะ ไปดูภาพกันจากเพจเฮียขับรถนะคะ เหตุการณ์หัวร้อน
เฮียมาอีกแล้วเหรอฮะ
มาอีกแล้วค่ะ
อ๋อ
เป็นเรื่องหัวร้อนบนท้องถนน
ตะกี้อีซอขยี้ข่าวนะโอ้โหชื่อเพจ
ใช่ อันนี้เป็นเฮียขับรถนะคะ อันนี้เกี่ยวกับรถนี่ค่ะดูกันให้ดีๆนะคะ
ครับ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ เดี๋ยวนี้กล้องหน้ารถสำคัญมาก เพราะว่าจะบันทึกเหตุการณ์ต่างๆได้ไว้เป็นหลักฐานนะคะ เดี๋ยวจะมีผู้ชายที่ขับ ฟอร์จูเนอร์ คันนี้ตีคู่เข้ามาแล้วค่ะนี่ค่ะ ปาดเข้ามาอีกเลน ปาดหน้าสำเร็จไม่พอจอดนะคะ จอดวิ่งมาเลยค่ะ กรูเข้ามา แล้วก็กระทืบกระจกรถแตกทันที คลิปนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก คือหลายคนก็ไม่รู้หรอกว่าทั้งสองคันน่ะเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าลักษณะของ ฟอร์จูเนอร์ คันนี้ที่ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นด้วยการกระทืบหน้ารถแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้นะคะ แล้วในคลิปเนี่ยเห็นทะเบียนชัดเจน ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นี่ฮะเฮียขับรถนะฮะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ